คาบเวลานี้จะเป็นการสอบวิชาภาษาไทย ขอให้ผู้เข้าสอบทุกท่านเตรียมหลักฐานในการเข้าห้องสอบ คือบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรนักเรียนที่มีรูปถ่าย หรือบัตรที่ออกให้โดยทางราชการที่มีรูปถ่ายตัวจริง และยังไม่หมดอายุการใช้งาน ถ้าผู้เข้าสอบท่านใดไม่มีบัตรแสดงตนดังกล่าว ไม่อนุญาตให้เข้าห้องสอบครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการสอบมีดังต่อไปนี้ ปากกา ดินสอดำสองบิน
กีมาเปล่า
และยางลบ ห้ามผู้เข้าสอบนำเครื่องคิดเลข หรืออุปกรณ์อื่นใดที่ใช้ในการคิดเลข หรือการช่วยจับ เครื่องมือสื่อสารวิทยุเข้าห้องสอบ ผู้เข้าสอบสามารถนำนาฬิกาเข้าห้องสอบได้ แต่ต้องเป็นนาฬิกาธรรมดาที่ใช้เป็นเวลาเท่านั้น
แล้วนี่คุณผู้ชายอ่ะ
ผู้ที่เข้าห้องสอบได้ต้องเป็นผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกหรือเทียบเท่า
เขาเล่นอะไร
หรือเป็นผู้ที่จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกหรือเทียบเท่าขึ้นไปเท่านั้น
ครับก็
บ้ามันเลี้ยงไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ข้อสอบ
นั่นแน่ไว้ให้ดีนะนั่งไหนวะ
สอบ โอ
ไม่รู้ว่า
โต้
ประกาศ วันนี้ทางโรงเรียนได้จัดอาหารไว้จำหน่ายในราคาถูกและถูกหลักอนามัย นักเรียนคนใด ประสงค์ที่จะรับประทานอาหารที่โรงเรียนขอเชิญใช้บริการได้ที่โรงอาหารของโรงเรียนครับ วันนี้ทางโรงเรียนได้จัดอาหารไว้บริการในราคาถูกและถูกหลักอนามัย นักเรียนคนใดสนใจรับประทานอาหารที่โรงเรียนขอเชิญใช้บริการได้ที่โรงอาหารของโรงเรียนครับ
ฮะ
เต็มเลย
โอเคโอเค
เต็มไร
นาฬิกากู
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
ไม่ถามมาไม่ตอบ ขอบคุณครับ ที่บอกว่ามันเป็น
เมื่อนักเรียนมาถึงสถานที่จะทำการสอบ ขอให้ไปตรวจดูรายชื่อที่ติดไว้หน้าห้องที่นักเรียนจะทำการสอบด้วยครับ
คูณสามอ่ะ
ถ้านักเรียนคนใดไม่มีรายชื่อหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเข้าห้องสอบ
สมมติว่าให้ minor หนึ่งสอง minor สามสี่อะไรพวกเนี้ย แล้วมันจะสามสี่ไม่ได้ดิ
กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ห้องกองกลางได้เลยครับ
เออแล้วก็มันก็จะสรุปแล้วเราแทนเราแทนจาก
คือ cofactor ที่ทำหลักโค้ด
minor เราแทนจาก minor ใช่ไหมไป
เมื่อนักเรียนมาถึงสถานที่ทำการสอบแล้ว กรุณาไปตรวจดูรายชื่อที่ติดไว้หน้าห้องที่นักเรียนจะทำการสอบด้วยครับ
minor หายจากคำตอบ หายจาก minor ไปเป็น
ถ้านักเรียนคนใด
det
แล้วมึงหาแล้วหาไง
ไม่มีรายชื่อ
หาจะไปเรื่องไป
หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเข้าห้องสอบ
ก็สมมุติว่าเนี่ย บอกว่า minor
ตัวเจ
กรุณาติดต่อเจ้า
หนึ่งสองใช่ป่ะ
โค้ด
หน้าที่ที่ห้องกองกลางได้เลยครับ
minor หนึ่งสองก็คือตัดตัด
ฮะ
ไอเจอ่ะ
ตัดตัดหนึ่งตัดสองตัดหนึ่งสองใช่ป่ะ
หลักเออแถวคูณหลัก
แล้วมันให้มาเป็นรูปอย่างนี้ใช่ป่ะก็หมายความว่าไอ้ตรงเนี้ยก็จะเป็นหนึ่งสามลบ
เออ
อ๋อโอเค
สองหนึ่งใช่ป่ะเออไม่ใช่แบบเนี้ยพอได้เต็มปุ๊บมันก็ถามว่า det A เท่ากับเท่าไหร่
อ๋อก็ต้องมาหา det อีกทีเฮ้ยสมมติว่า M หนึ่งสามเนี่ยมึงก็ปิดหนึ่งปิดสามเนี่ยเหรอแล้วมึงก็เอานี้มาหา
ใช่
det det ก็คือ minor
ใช่
แต่ถ้าหา cofactor
เน็ต เวกเตอร์ก็คือ
ถ้าตรงไอ้ที่มันเป็น
ลบหนึ่งกำลัง i บวก j minor i j a
ตอนครับ
เข้าใจแล้วไอ้สัตว์ กูกำลังจะเข้าใจแล้วเนี่ย
สวัสดีครับกับรายการ Rayongwit Admissions นะ Clearing House Series EP สี่สิบเอ็ด นะผมวันนี้เป็นวันสอบเจ็ดวิชาสามัญวันแรกนะประกอบด้วยสี่รายวิชาดังนี้ได้แก่ภาษาไทยคณิตศาสตร์ชีววิทยาและเคมีนะฮะ ส่วนในวันรุ่งขึ้นจะสอบภาษาอังกฤษสังคมและฟิสิกส์นะ ก็ตอนนี้เพื่อนๆผมกำลังเตรียมความพร้อมอยู่เลยฮะมาจาก โรงเรียนทั่วทุกสารทิศ นะฮะ
ขอให้ผู้เข้าสอบทุกท่านเตรียมหลักฐานในการเข้าห้องสอบคือบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรนักเรียนที่มีอายุ
เหี้ยน้องนั้นไม่รู้จักเลยสัตว์
หรือบัตรที่ออก
มีไอ้เบนซ์ด้วยเว้ยไอ้เบนซ์
เอาละครับผมก็ต้องดูรายชื่อนะ
อยู่ห้องไหนอะสอบห้องไหนอะ
สอบตึกสอง
โอ้ไปไกลเลยโอ้โหไปไกลเลย
ไม่อนุญาตให้เข้าห้องสอบ
ห้องไหนวะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการสอบมีดังต่อไปนี้
สอบ สอบสอบคนเดียวไอ้ต้น
ปากกา
ฮะสอบคนเดียวไอ้ต้น
ดินสอของดีและยางลบ
กู มุมมองกูไม่ค่อยดีเลยเนี่ย
ต้อง
ไอ้เหี้ยแม่งแบบ
ดูรายชื่อก่อนนะฮะ
สื่อสาร
สี่หนึ่ง
การเข้าห้องสอบได้ แต่ต้องเป็นนาฬิกาธรรมดาที่ใช้ดูเวลาเท่านั้น
อ่า
สอบได้ต้องเป็นผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกหรือเทียบเท่า หรือเป็นผู้ที่ยุติการศึกษา
เห็นชื่อผมแล้ว
ปีที่หก
เลขที่สอบหนึ่งสามศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดเก้าสี่ครับผมลำดับที่สิบเก้านะ
หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเข้าห้องสอบ
เอาละครับ
กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ห้องกองกลางได้เลยครับ
ครับผม
เมื่อนักเรียนมาถึงสถานที่ทำการสอบแล้ว
สวัสดีครับวันนี้ก็ เอาละครับ
กรุณาไปตรวจดูรายชื่อที่ติดไว้หน้าห้องที่นักเรียนจะทำการสอบ
ก็ผมก็ มาดูรายชื่อเสร็จนะฮะ
ถ้านักเรียนคนใดไม่มีรายชื่อหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเข้าห้องสอบ
ดูรายชื่อเสร็จก็ต้องไป นี่ฮะ ไป
กรุณาติดต่อ
เติมพลังนะฮะ
กองกลางได้เลยครับ
ด้วยขวดขวดเพปทีนนะ
ประกาศวันนี้
วันนี้ใหม่มาสอบเปล่า
บริการในราคาถูกและถูกหลักอนามัย นักเรียนคนใดสนใจจะรับประทานอาหารที่โรงเรียนขอเชิญใช้บริการได้ที่โรงอาหารของโรงเรียนครับ วันนี้ทางโรงเรียนได้จัดอาหารไว้บริการในราคาถูกและถูกหลักอนามัย นักเรียนคนใด สนใจจะรับประทานอาหารที่โรงเรียนขอเชิญใช้บริการได้ที่โรงอาหารของโรงเรียนครับ ขณะนี้ได้เวลา
นี่ก็
ทุกขณะ
เหลือเวลาอีกสิบกว่านาทีนะ
ขอให้ผู้เข้าสอบ ไปรอที่หน้าห้องสอบ
ก่อนที่จะเริ่มทำการสอบนะฮะ
ห้ามเข้าห้องสอบจนกว่าจะได้รับสัญญาณอีกครั้งหนึ่งครับ
ซึ่ง
เมื่อผู้เข้าสอบไปถึงสถานที่ทำการสอบแล้วกรุณาตรวจดูรายชื่อที่ติดไว้หน้าห้องที่ท่านจะทำการสอบด้วยครับ
ซึ่งผมก็ต้อง ไปรอหน้าห้องสอบ เพื่อนๆไปรอหน้าห้องสอบได้เลยนะ
ถ้าผู้เข้าสอบท่านใดไม่มีรายชื่อหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเข้าห้องสอบกรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ห้องกองกลางได้เลยครับ
ครับผม น้ำหนักร้อยสามสิบคณิตศาสตร์มีน้ำหนักร้อยยี่สิบ ภาษาอังกฤษมีน้ำหนักร้อยละยี่สิบ นะ ส่วน สามวิทย์
ขณะนี้เวลา
น้ำหนักร้อยละยี่สิบ
แปดนาฬิกาสิบห้านาที
ส่วนขณะที่ไทยสังคม มีน้ำหนัก เนี่ย ท้องอย่างรวมกันร้อยละสิบนะ ไทยมีน้ำหนักร้อยละห้าสังคม ในรอบกสพทนะฮะในส่วนของเจ็ดวิชาสามัญเนี่ย ก็ สามวิทย์มีน้ำหนักร้อยละยี่สิบ คณิตศาสตร์มีน้ำหนักร้อยละยี่สิบ สังคม ภาษาอังกฤษมีน้ำหนักร้อยละยี่สิบ แล้วก็ ภาษาไทยมีน้ำหนักร้อยละห้าสังคมมีน้ำหนักร้อยละห้า
เอาเอาเอากระเป๋ากับเอากระเป๋ากับกล้องไปเก็บข้างบนห้องห้องคอมก่อนใส่ได้ถอดใส่ได้ก็ถอดออกด้วย
อ่าได้ เอ็นเอ็กกำลังเอ็นล้มเรื่องบวกสี
อะไรของมึงหมู
ระวังระวังเจออินทิเกรตตีโกนนะเฮ้ย
เราเลิกกันเถอะ
ไปไหนบ้างอ่ะ
อินดิเกตเนี่ยกูยังไม่รอดเลยจะตีโต้เลิกกันเถอะกูไม่ทำอีกต่อ
มันมีข้อหนึ่งที่แบบ
ระวังดิฟตีโกนนะเฮ้ยดิฟตีโกนอ่ะ
ใส่กระสถิติอ่ะ
กูอ่ะกูแบบเสร็จเลขเร็วมากกูว่า
ดิฟหนึ่งของ x ได้อะไรรอแอปสูตร x
จริงๆอ่ะ
เออกูยอมรับอ่ะด่า
สมองส่วนการคำนวณกูได้สูญเสียไปแล้วอ่ะ
สนามสอบโรงเรียน Rayongwittayakom
เข้าไปเมฆก็ได้มั่ว
วิชาคณิตศาสตร์
ได้เหอะ
เอาแล้วครับสำหรับวิทยาภาษาไทยนะครับผมก็รับรองว่าปีนี้ ออกแบบว่าเชิงอนุมานเยอะมากสำหรับครึ่งหนึ่งนะ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหลังของข้อสอบเอ๊ะทำไมกูเริ่มหมดกำลังใจเร็วจุง
เขาจบเลข
เออ
เลยนะ ซื้ออะไรหวานๆกินก็ได้นะ
ดี ดีหาของหวานกินดีกว่า เอาละครับเราก็ถึงเวลาเข้าข้อสอบนะฮะ สำหรับรายวิชาต่อไปคณิตศาสตร์
เกมทำไม่ได้
เห็นแค่ แค่เห็น แค่เห็นโจทย์ก็
ทำได้
ก็
ที่ออกมานี่มึงทำได้
ง่วงแล้ว
มันยากหรือมันง่าย
แค่เห็นโจทย์ก็ง่วงแล้ว
แย่งข้าว
ได้หรือได้
เออดีดี เฮ้ย
กูได้ข้อเฉลี่ยน้ำหนักอะกูมั่นใจสุดในข้อนั้น
พลาดจุดเศษสองได้ไงวะ
วิธีทำปะ สี่สาม
มึงได้เฉลี่ยน้ำหนักเท่าไหร่เฉลี่ยมาแล้ว
หรือว่า
เท่าไหร่นะ
กูตอบสี่สองว่ะไอ้เหี้ย เฉียดเฉียดนิดเดียวอ่ะ อ้าวแล้วศูนย์จุดสามมาไหนอีกวะ
ห้า
กูคูณยี่สิบสองผิดเปล่า
ห้าป่ะ
ไม่ผิดว่ะ ผิดเอสัต
เบอร์มาก ตอบได้
เจ็ดสี่ใช่ป่ะสามเจ็ดสี่ อ๋อ
ไม่ต่ำแปดสิบหรอกเงี้ย
เออเราไม่รู้ว่า
ไม่มีใครเหมือนกันไม่มีใครเหมือนกัน
ข้อไฮเปอร์โบลา
ไม่ได้เจ็บเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
มัน A B C อ่ะไฮเปอร์โบลาตอบอะไร
ฮะ
ไฮเปอร์โบลาตอบอะไร
A B C เหรอ อ้าวไม่รู้เออ
มันมันเป็นวงกลมบวกไฮเปอร์เว้ยอ้าวมันเป็นวงกลมบวกไฮเปอร์
เขาบอกว่าว่าบอกถามว่ารัศมีเท่าไหร่
กูจำได้ว่ามันต้องหากูไม่รู้ว่าอะไรคือรัศมี C กูก็เลยหาค่า C ไปเว้ยแล้วมันก็ได้รู้จัก
ไม่มึงต้องเอาสองประการทำ
ไม่ไม่ค่าค่า C มันมัน มันได้ห้าไม่ใช่เหรอวะ ข้อค่า C ได้ห้า แล้ว พอรู้ว่าค่า C คือห้าเว้ยแล้วกูก็ เอาละครับไปคนคงจะทิ้ง คงจะ ทิ้งความหวังให้กับบริษัทแต่ก็ไม่ทิ้งนะ เลย ไม่หวังอะไรแล้วนะหวังไอ้สามวิทย์นี่แทนนะ
ส่งวันไหนอ่ะ ง่ายมากเลยอ่ะโอ้เราทำได้
ไปเถอะ
เต็มเต็ม
จัดเต็มเลยใช่ไหม
เต็ม
อุ้ยมึงอยากยาก
ข้อเก้า เราทำข้อความน่าจะเป็นได้นี้ตอบสิบสามส่วนร้อย
ไอ้ป๊อปทำไม่ได้สี่ข้อ
มันโอ้เทพเกินไปแล้ว
สรุปเลย
ต่อไปครับเจอการวิชาชีววิทยานะครับผม
รูปร่างมันอ่ะ เออ คือมันใช่โอเคมันตามนิยามแต่ว่า อีนี่สองแขนนี่แขนนางแขนอย่างเงี้ยมันไม่
ครับ
ไม่เคยเจออะ อย่างมากสี่เหลี่ยมแบนราบเราก็หรูนะนี่โอ้โหหนักเลย
หนักเลย เราเราใช้วิธี coordinate covalent แบบว่าแจกแจกอิเล็กตรอนไปเลยนะสลักคอซีนอน
เฮ้ยซีนอนไม่ต้องซีนอนมันเป็นตัวพิเศษมันจะเอามันมีความสามารถพิเศษ
อืม
มันได้สี่เหลี่ยมแบนราบ
เอิ่ม
โอ้ปวดหัวไม่ไหวแล้วขอยาพาก่อนเลย เออ
ก็ วันนี้นะ
พรุ่งนี้ให้กี่ก่อนออก
จบไปแล้วครับกับรายวิชาชีววิทยาและเคมีฮ่าฮ่าฮ่านะ เราก็ เป็นไงมั่งครับบางคนก็ทำครบบางคนก็ขาดขาดเกินเกินนะผมผมว่าทำขาดขาดเกินเกินนะฮะ เคล็ดลับในการทำข้อสอบเคมีคืออย่าไปเสียเวลากลับไปมาสารสัมพันธ์นะฮะ ถ้าใครถนัดตรงนี้ทำไปเลยนะถ้าใครไม่ถนัดตรงนี้ หรือคิดเลขช้าก็ไปทำ part อื่นก่อนส่วนที่เป็นความจำส่วนที่เป็นเคมีบรรยายนะฮะ แต่ต้องวิเคราะห์นิดนึงนะครับผม ส่วนไอ้วิเคราะห์เยอะๆก็เห็นจะเป็นเรื่องไฟฟ้าเคมีนะครับผม ส่วนธาตุและสารประกอบออกปีละข้อครับไม่ว่าสนามไหน แต่ปีนี้ออกสองข้อ นะออกปีละสองข้อไม่ไม่ว่าสนามไหนครับ ซึ่ง คิดว่า คิดว่าถ้าหากว่าจะทุ่มให้ธาตุและสารประกอบฮะ ตกแน่นอนนะฮะไปทุ่มให้ไปมาสารสัมพันธ์จะดีกว่านะครับผม ไม่ได้เลย เอาละครับ สงสัย ปีนี้ไม่รอด ปีหน้า จะมี นี่ครับ เด็กรายการเด็กซิ่วหาฝันนะ เป็นรายการพิเศษ และเป็นภาคต่อของรายการ Rayongwit Admissions นะครับผม ซึ่งจะเริ่มถ่ายทำตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนปีห้าเจ็ดเป็นต้นไปนะครับผม ก็สำหรับรายการ Rayongwit Admissions Clearing House Series ตรงกับ อี พี ที่สี่สิบเอ็ด ก็ขอจบ รายการเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ใน อี พี สี่สิบสอง นะฮะสำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ มาถึงช่วงลืมอะไรหรือเปล่านะฮะ ก็สำหรับรายการ Admission อี พี สี่สิบเอ็ด นะก็ผมลืมอะไรไปบางอย่างนะ เพื่อนๆนะครับสามารถแชร์คำตอบได้นะกับเว็บเด็กดีนะเข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยฮะแล้วค้นหากระทู้เอานะ เข้าไปในเว็บเด็กดีแล้วก็ดูคำตอบของเพื่อนๆแล้ว เล็งเห็นว่าข้อไหนถูกที่สุด นะครับผม ก็ สำหรับผู้นี้นะสู้ๆสำหรับภาษาอังกฤษสังคมและฟิสิกส์นะแต่ ขอบอกว่าฟิสิกส์ปีนี้มาแรง ส่วนสังคมอ่ะใคร ระวังนะระวังตรงภูมิศาสตร์ไทยด้วยฮะ มันมันออกเล่นเอาเผาขนเลยฮะ ซึ่งเอ็นเก่าเป็นมาแล้ว นะครับผม เอ็นเก่าเคยเป็นมาแล้ว แล้วก็สำหรับ รายการ Rayongwit Admissions นะ Clearing House Series อี พี สี่สิบเอ็ด ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะ อี พี สิบสอง ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ
นี่แกไม่เบื่อเหรอ